One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องป่องปายสู้ขู่สุคนเด้อจ้า วันนี้มายืนอยู่ที่ไหนคะท่ามกลางตรงไหนเดี๋ยวจะให้ถ่ายให้กันดูนะคะ เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะจ๊ะวันนี้ค่ะ วันนี้พามาชมสวนสวยนะคะ ดอกไม้กำลังงามเจ้าค่ะ นะคะ ดอกไม้รอบๆกำลังงามเลยนะฮะ ดอกไม้สีเหลืองรอบๆนี้ค่ะ ด้านหน้าก็คือ ที่เสี่ยงดวงนะคะ เสี่ยงใครเสี่ยงมัน ใครเสี่ยงได้ก็เอาไปก็คือตรงนั้นนะคะสำหรับคนอยากรวยทางลัดวาซานค่ะ แต่ด้านหน้าของเราคือ โรงพยาบาลที่ใหญ่ที่สุดของภาคตะวันออก ของประเทศฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์คือโรงพยาบาลนี้นะคะ ที่เมืองโตโต้อยู่นี่เองนะคะ โรงพยาบาลประจำเมือง Enschede ค่ะ ทุกคนค่ะ ให้ชมดอกไม้กันนิดนึงนะคะ ดอกสีม่วงค่ะ เป็นดอกไม้ที่เราชอบพอดีนะฮะ ผู้คนก็กำลังมานะคะสำหรับ กระจกด้านหน้าก็คือทางลงไปที่จอดรถด้านล่างนะคะ ลานจอดรถจะเชื่อมต่อกันไปถึงนู้น ลานใหญ่มากจอดได้เป็นหมื่นคันเลยทีเดียวนะคะ ไม่ได้มาเดินคนเดียวนะคะพ่อใหญ่ก็มาค่ะนู้นนั่งอยู่ไกลๆนู้นค่ะเขาไม่อยากเข้ากล้องหรอกนู่นนั่งผสมประสานกับคนป่วยกับคนที่มาเยี่ยม ผู้ป่วยนะคะเยี่ยมญาติพี่น้องนะคะ เขาทำเป็นกึ้นเป็นอาร์ตเป็นอะไรดีมากนะคะ ทุกคนค่ะดูสิ แต่ละอันที่เขาตั้งอยู่หน้าโรงพยาบาลแห่งนี้นะคะ สำหรับผู้ป่วยที่สูบบุหรี่ส่วนมากถึงจะออกมานั่งแถวๆข้างนอกกันนะคะ นะคะ ช่วงนี้ก็โควิดโคโรนาก็ฟรีหน่อยนึงแล้วนะคะไม่ได้เข้มงวดมากแต่ก่อนโตโต้มาเยี่ยมเพื่อนพ่อใหญ่ก็ตั้งเต็นท์หน้าโรงพยาบาลนะคะ ตั้งเต็นท์หน้าโรงพยาบาลตรวจคัดกรองคนเข้าคนออกก่อนนะคะตอนนี้ไม่แล้วค่ะ เพราะว่า วันที่ยี่สิบเดือนนี้เป็นต้นไปเขาก็ประกาศ การเว้นระยะห่างก็ไม่ต้องห่างเหมือนเดิมเลยนะคะ เมตรครึ่งสองเมตรก็จะไม่ใช้อีกแล้วค่ะการใส่หน้ากากก็จะผ่อนปรนหมดแล้วนะคะสำหรับประเทศเนเธอร์แลนด์ฮอลแลนด์เองนะคะ ประเทศอื่นไม่รู้ค่ะ กฎหมายแต่ละประเทศไม่เหมือนกันเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะก็เป็นคลิปบริเวณหน้าโรงพยาบาลใหญ่ประจำเมืองแล้วกันนะคะ วันหลังถ้าได้เข้าไปในโรงพยาบาลก็จะถ่ายด้านในให้ดูนะคะ แต่ภาวนาอย่าเข้าไปเลยค่ะ โรงพยาบาลนะ สวยขนาดไหนก็มีไม่มีใครอยากเข้าไปอยู่นะคะ ทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะ ด้านหน้า ใหญ่โตมโหฬารค่ะ นี่แหละค่ะเศรษฐกิจหลักของประเทศนะคะ คาสิโนค่ะ ที่เสี่ยงดวงของทุกคนนะคะ มีเกือบ ทุกเมืองละค่ะของฮอลแลนด์นะคะ